สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้นะครับก่อนสิเว้า เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ขอกำลังใจนะครับจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel ให้ได้มี นะครับกำลังใจในการบอกพูดคุยถึง อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้องมองย้อนไปถึงระยะเวลานะครับปีสองปีที่ผ่านมาครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บางท่านบางคนอาจสิฮู้ หรือยังบ่ฮู้ นะครับ ว่ามีเหตุผลอีหยังนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เด็กน้อยคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาในวงการ นักร้องหมอลำแบบนี้ยิ่งเข้ามาในยุคทุกมือนี้ถือว่ามีนักร้องหลายๆคน ที่โด่งดังอยู่แล้ว แต่อุ๋งอิ๋งครับ เข้ามาในช่วงที่ ถือว่าเป็น ช่วงขาลงของหมอลองหมอลำ หรือว่าเป็นช่วงที่ คนบ่ ไปนิยมแบบอื่นครับพี่น้องไปนิยม สาขาอื่น แต่ว่าพ่ออุ๋งอิ๋งเขามาเฮ็ดให้วงการ หมอร้องหมอลำ หลายๆคณะ ตื่นตัวที่จะ สร้างสีสันในวง นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาแสงสีเสียง เฮ็ดให้ พ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ หลายคนหลายท่านได้หมุน กลับไปเบิ่งหมอลองหมอลำคือเก่า นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้น อีกในระดับหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายท่านกับเบิ่งหมอลองหมอลำ มีอยู่เหตุผลหนึ่งครับพี่น้อง ที่ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่อุ๋งอิ๋งนะครับ ได้รักษาสัญญา คำเว้า ของอุ๋งอิ๋งนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจเห็นว่าการเว้าของอุ๋งอิ๋งนี่คือเป็นเว้าแบบวาจาสิทธิ์ เว้าโดยที่ อาจจะคิดมาก่อน หรือเว้าโดยที่ คิดว่า สิเฮ็ดได้อีหลีจังได้เว้าออกมา ในแต่ละคำเว้าของอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นสิ่งที่ยืนยันและ แน่นอนว่าสิประสบความสำเร็จ เดี๋ยวไปฟังกันเบิ่งครับว่าคำที่ อุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ให้คำสัญญากับพ่อโจ หรือบอสโจในตอนนั้นครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเว้าว่าจังไดครับ
อืมเอาไว้พ่อ
โอ้
ลงไปข้างล่างลูก
โอ้โอ้โอ้
บอกเพิ่นนำบอกพ่อนำ
ครับ
ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสหนูเด้อค่ะ ขอบคุณที่ให้หนูมาเป็นส่วนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนูสัญญาว่าหนูสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดค่ะ
อืม ตั้งใจเอา นะครับตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงาน บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ เอฟ ซี เฮาได้ชมไปนานๆให้เป็นศิลปินที่สร้างชื่อเสียงให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นยังไงครับพี่น้อง สำหรับคำเว้าคำจาหรือว่าคำสัญญาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมว่าการเว้าออกมา ด้วยการเปล่งวาจาออกมานี่นะครับ มีคุณค่ามากกว่าการจะลด ปลายปากกาเขียนเป็นสัญญามากกว่า นี่แหละครับเพชรไทยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ประสบความสำเร็จโด่งดัง อย่างตอนนี้นะครับ ทุกๆเวที ที่อุ๋งอิ๋งไป นะครับ ขอให้ออกมาหน้าเวทีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน ก็มาห้อมล้อม หน้าเวทีนี่ครับให้กำลังใจ เคยคิดบ่ว่าเด็กน้อยคนหนึ่งเว้าสัญญาไว้แล้วครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้สิโด่งดังได้จังได หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเป็นคำเว้าของเด็กน้อยเนาะ แต่ผมเชื่อว่าคำเว้าของอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นคำเว้าที่ วาจาสิทธิ์ เว้าคำใดคำนั้น สิโด่งดัง นะครับสิเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโด่งดัง แน่นอนครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นอยู่ทุกมื้อนี้นั่นก็คือ การบ่ลืมบุญคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ การบ่ลืมบุญคุณบอสโจ สอนุช และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคน ที่ให้การสนับสนุน นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆส่วนนะครับในวงการนักร้องหมอลำ หมอลำหนึ่งหนึ่งคณะนี่ครับพี่น้องหมอลำหนึ่งคณะ ขาดคนใดคนหนึ่งบ่ได้ นะครับต้องลำเป็นคณะ จังสิประสบความสำเร็จ อย่างอุ๋งอิ๋งนะครับ อุ๋งอิ๋งนี่ก็คือ คนหนึ่งที่บ่ บ่ถิ่มวงก็ว่าได้ นะครับ ให้ความเคารพทุกคนที่อยู่ในวง จังได้เป็นที่ฮักของทุกคนรวมไปถึงเป็นที่ฮักของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน ที่ให้การสนับสนุนจนทุกมื้อนี้นะครับ ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ นะครับประหยัดทั้งครอบครัว รู้จักการเก็บรู้จักการออม จนนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต สิเคยคิดบ่ว่าสิมีบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังโตนะครับสิมีที่ดิน บ้านทุกมื้อนี้นะครับก็สร้างเสร็จแล้ว นะครับก็รอแค่ขึ้น บ้านใหม่เท่านั้น นะครับ ส่วนหนึ่งนั่นก็คือมาจากน้ำพักน้ำแรง ของอุ๋งอิ๋ง นะครับ งานบ่ว่าสิหนัก ปานใดอยู่ไกลปานใด มื้อหนึ่งสิแล่นแต่คิวงาน อุ๋งอิ๋งบ่เคยบ่น ขอเพียงแค่ว่า ได้เฮ็ดตามที่เจ้าของมัก ก็คือการร้องการรำนี่แหละครับ ทำในสิ่งที่ตัวตัวเองมัก และก็ประสบความสำเร็จนะครับอีกบ่จักมื้อขึ้นบ้านแล้ว นี่แหละครับคือคำสัญญาต่างๆที่ให้ไว้แล้วเฮ็ดให้ได้ เป็นวาจาสิทธิ์ที่เจ้าของต้องสร้างความฝันของเจ้าของให้เป็นจริงนะครับจนทุกมื้อนี้ก็ประสบความสำเร็จ มีบ้านเป็นของตัวเองครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ซะก่อนฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเด็ด เพ็ชรสาระดี Channel เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเว้าพูดคุยเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่าหลายคนเว้าหลายคนคุย ก็สิเฮ็ดให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโด่งดังไปแบบนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ